อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์หนึ่งหกแปดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้านินจา สี่ร้อย นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบแปด แท้นะครับ สีเขียวดำนะครับ คันนี้มาพร้อมสติกเกอร์รอบคันนะครับ ท่อแต่ง เอส ซี นะครับผมลั่นๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ กันล้มครบหมดนะครับ มีกันรอยถังนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ รถบ้านนะครับผม service ให้เรีย service ให้ครบหมดนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ เครื่องดีนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ สวยๆนะครับผม ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ สดผ่อนได้หมดเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รูปเพิ่มเติมรายละเอียดเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ